ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Grip Zone พื้นที่ของคนรักรถที่เราพาคุณไปพบกับพลังสมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในโลกของยานยนต์ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบรถกระบะรถออฟโรดหรือรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางที่นี่คือโซนของคุณ และในวันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากทั่วโลก มันคือตำนานที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี่คือ Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก ที่ไม่ได้มาแค่ปรับโฉมแต่มาแบบเปลี่ยนทั้งเกม ตั้งแต่แรกเห็น Triton รุ่นใหม่นี้ก็รู้เลยว่ามันมาเพื่อเอาจริงรูปลักษณ์ภายนอกใหม่หมดจดดุดันบึกบึนและมีเอกลักษณ์ด้านหน้าที่ชัดเจนด้วยกระจังหน้าสไตล์ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ดูเฉียบคมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เสริมด้วยบังโคลนกว้างขึ้นและระยะยกตัวรถที่สูงขึ้น ทุกองค์ประกอบออกแบบเพื่อความแข็งแกร่งและพร้อมลุย ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรแบบเทอร์โบคู่ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แรงพอสำหรับการลากจูงบรรทุกหรือไต่เนินหินในเส้นทางออฟโรด ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเกียร์ธรรมดาให้ผู้ขับขี่เลือกสไตล์ได้ตามใจ และไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่หมดมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Gravel Mud Snow และ Sand พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายหลังที่ช่วยให้คุณผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะลุยน้ำลุยโคลนหรือปีนเนิน ภายในห้องโดยสารก็เปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมจากรุ่นก่อน มิตซูบิชิใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางขึ้นโดยเฉพาะที่นั่งแถวหลังที่ให้ความสบายมากขึ้นด้วยการปรับองศาเบาะนั่งนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อยพื้นที่ด้านหน้าออกแบบใหม่หมดใช้วัสดุสัมผัสนุ่มดีไซน์คอนโซลกลางให้ดูทันสมัยหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีแท่นชาร์จไร้สายและจอกลางแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ด้วยชุด Mi-Pilot ที่รวมเอาระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ขับขี่ในเมืองก็มั่นใจ และขับนอกเมืองก็ปลอดภัย ไม่ว่าจะใช้ทำงานหนักวิ่งงานก่อสร้างหรือขับพาครอบครัวออกทริปในวันหยุด Triton ปี สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์ ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานความทนทานแบบกระบะแท้ๆเข้ากับความสะดวกสบายแบบรถ เอส ยู วี ได้อย่างลงตัว และที่สำคัญ Mitsubishi ยังใส่ใจในเรื่องของความทนทานในระยะยาว ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความแข็งแกร่งและมั่นคงในเส้นทางออฟโรด ถ้าคุณมองหารถกระบะที่พร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะในเมืองหรือกลางป่า Triton รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหา แล้วคุณล่ะคิดว่า Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้มีดีพอจะท้าชนคู่แข่งในตลาดกระบะบ้านเราได้ไหม แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะที่นี่คือ Grip Zone เราจะพาคุณไปสัมผัสโลกยานยนต์ทุกด้าน ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลุย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ